งามมากๆเลยลูกคุณน่ะ ป๊าด ไม้หรือเปล่า ป๊าดดอกอัน เหมือนดอกพลาสติกเลยเนาะลูกเนาะ มานอนเกียกนอนกิ่งเอาพี่น้องเอาตำบักฮุ่งมาตำกินกลางแจ้งนะคะ จะเป็นอะไรที่สวยงามมากขนาดนี้ ค่ะทุกคนมาดูสวนแอปเปิลนะคะแอปเปิลคุณปู่ของแม่พิมพ์เองนะคะ นี่วันนี้มาเก็บดอกฟันสิงโตค่ะ เขาจะเกิดอยู่ตรงข้างล่างนะคะ ข้างล่างพื้นอย่างนั้น สวยงามบ่พี่น้องเบิงโอ้ยคักหลายค่ะเบิงนะ ป่าดอกแอปเปิลนะคะ <laughs> ธรรมชาติ สดชื่นค่ะทุกคน เพื่อนนะอุ้ยสะอ่อนแม่พี่น้องเบิ้งซอยข่อยเนี่ย ป่าแอปเปิลอันสวยงาม นอนเกือกกิ้งตีลังกา แปดตลบกับความงามนะคะคุณนะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเอาวิวดอกแอปเปิลมาให้ทุกคนดูนะคะคุณนะ วันนี้มาสวนค่ะมาเก็บดอกฟันสิงโตนะคะ คุณน่ะมากับเพื่อนสาว เอาหลายๆโหลดเทาคุณว่า <laughs> คุณน่ะดอกฟันสิงโตนะคะ ในสวนคุณปู่ค่ะปราศจากไม่ได้ฉีดยานะคะ อันนี้สะอาด 100%ค่ะ เอาวิวดอกแอปเปิลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะดูค่ะป๊าดพี่น้อง สมางามคักงามแน่แท้ นะเดี๋ยวทั้งนี้ก็งามค่ะพี่ ป่าดอกแอปเปิลนะคะ คุณนะโอ้ยสวยงามอะไรจะขนาดนั้น ดอกซากุระก็สวยดอกแอปเปิลก็สวยนะคะ เดี๋ยวขากลับจะแวะไปรับลูกชาย เดี๋ยวจะเอาวิวดอกซากุระสวยๆ แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์ต่างๆ มาให้ทุกๆคนได้ดูด้วยกัน แล้วก็สดชื่นไปด้วยกันนะคะ โอ้ย
มาจ้ะมา
เก็บดอกฟันสิงโตนะคะ เอาไปทำเมนูอาหารได้หลายอย่างนะคะ ชุบแป้งทอดก็ได้ทำลาซานญ่าก็ได้ แล้วก็ทำเป็นชาร้อนนะคะ ใบดอกเขาไปตากแห้งทำเป็นชาและใบเขาจะทำแกงแทนขี้เหล็กได้นะคะทำได้หลายเมนู เวอร์วังอะไรจะขนาดนั้นพุ่นนะสวยงามด้วยโอ้ย เสียงนกกระฮ้องจิบแจ๊บจิบแจ๊บ มันจะงามแห้งเนาะ
งามแฮงเลยละบาน
11 โมงก็เบิดละเธอ
ประมาณนั้น 10 โมงเขาก็ออกมาเลยดีกว่า โอ้บ่ไหวแล้ววะ
อันนี้เราจะเก็บก้านดอกเข้าไปด้วยนะคะ จะมีรสหวานหอมและขมนิดๆ กินกับน้ำพริกแจ่วบองอร่อยเลิศนะคะ ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนนะคะเดี๋ยวไปชมดอกไม้สวยๆด้วยกันค่ะ
อากาศดีดีค่ะพี่น้องวันนี้เบิ้ง งามคักพี่น้องบรรยากาศท่ามกลางร่มดอกซากุระนะคะ เอามาฝากทุกคน สวยงามค่ะ เห็นแล้วสดชื่นสบายตาสบายใจนะคะ เส้นทางตอนกลับบ้านเด้อค่ะ ไปเพื่อนสาวนำหน้านะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายท่ามกลางธรรมชาตินี่คือได้สุขภาพ 100%นะคะ ป๊าดวัดตีเดี๋ยวจะไปถ่าย งามบ่พี่น้องเบิ่งค่ะ สวยงามเพื่อนสาวสะออน วิวธรรมชาติเห็นหิมะว่าสั้น หิมะตกเดือนเมษานะคะ ยังค้างอยู่บนภูเขาพนาวตี คนเดีข้างบนนั่นแม่นหิมะนะคะขาวๆนะ
ก็นั่นกับปลาเบิ้ง
เออวัดตี อากาศแสนงามนะคะ วันนี้ คุณนะแดดงามงามพี่น้องใต้ต้นซากุระนะคะ เพื่อนๆเห็นหิมะตกไหมคะข้างบนภูเขา อยู่มา10 ปีนะคะ ไม่เคยมีหิมะตกเดือนเมษานะคะ เป็นปีแรกรู้สึกว่าธรรมชาติจะ แปรปรวนอย่างหนักนะคะ ปีนี้กับปีที่แล้วนะคะ หิมะตกเดือนเมษาค่ะพี่น้องลม พัดมาวีวี สาดเอาความเย็นจากหิมะลงมากระแทกหน้านะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเลยนะคะหงายเงิบหงายเงิบเลยนะคะ มันหนาว หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยเดือนเมษา หิมะตก ว่าอยากสิภาค โอ้ยเมื่อยทางกลับบ้านนะคะกำลังเดินกลับบ้าน วันนี้ชมวิวดอกไม้สะเพลินเลยนะคะ กลับบ้านเกือบ4 โมงเย็นแล้วค่ะ วิวสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ยเอาวิวสวยๆจาก อิตาลีทางภาคเหนือนะคะมาให้เพื่อนๆทุกคนดู ช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะจะเป็นอะไรที่แบบว่า สวยงามนะคะทั้งอากาศดี ไม่ร้อนมากไม่หนาวแล้วก็ ดอกไม้พืชพันธุ์ดอกไม้ใบหญ้านี่จะออกมาแบบ เห็นๆเลยนะคะ ใครจะถ่ายภาพเวดดิ้งแต่งงานนี่ก็คือใช่เลยค่ะฤดูใบไม้ผลิอิตาลีนะคะ ทางภาคเหนือค่ะส่วนใหญ่จะเป็นภูเขานะคะ สวยงามนะคะ ไปลูกกลับบ้านได้แล้วลูก4 โมงเย็นแล้วลูกไปกลับบ้าน ทางกลับบ้านนะคะกำลังเดินกลับบ้าน วันนี้ชมวิวดอกไม้สะเพลินเลยนะคะกลับบ้านเกือบ4 โมงเย็นแล้วค่ะ วิวสวยๆมาฝากทุกคนค่ะมุมนี้ก็งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาค่ะ สุดแสนจะโรแมนติกอากาศก็ดีดีค่ะพี่น้องวันนี้ อากาศดีแห้ง สวยไหมลูกอันนี้สีม่วงเนาะ เหมือนดอกพุทธรักษานะคะแต่ว่าสีม่วงเนาะ ดอกพุทธรักษาสีม่วงนะคะ
มีลูกยักษ์ด้วยดูนี่มันมีลูกยักษ์ด้วย
เบิ่งค่ะพี่น้องจะแม่นคือดอกไม้พลาสติกเนาะโอ้ยสวยงามเกินจะบรรยายนะคะ สวยงามหอมกว่าหอมนะคะนี่คล้ายๆดอกคูณเนาะบ้านเราแต่ว่าดอกเขาจะดกกว่าแล้วก็สีม่วงไหม ป๊าดพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่งจะมันงามคักงามแน่หอมหอม ไปแกงบ่ได้บ่เหรอ คือฮอดแกงอันแกงส้มเนาะดอกสโหนพันนะ
ว่า
ว่าไป
ชื่อว่าแทดดี้มามีแต่ได้รู้แล้วแทดดี้
ป๊าดสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดอกไม้เมืองเหนือของอิตาลีนะคะมาฝากอากาศก็ดี ป๊าดพี่น้องเบิ่งซอยกันเนี่ยมีโฮนิกไหมล่ะดูดีๆซิมีน้ำผึ้งไหม
นี่นายนี่ ไม่มี
ระวัง
ข้างในมันนั่งพึ่งตรงนี้
ต่อนะลูก แม่เห็นแมลงภู่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยระวังเด้อ
อันนี้มันน้ำผึ้งอยู่ข้างในนี่ต้องออกตายนั่นต้อง
ดูดอกซากุระอยู่กลางกระหม่อม
ตายนี่ต้อง
เขาไปเล่นดอกซากุระมา
นี่ไงนี่
เอาไว้นั่นแหละ โอ้ยสวยงามนะลูกเนาะ อันนี้ชอบดอกไม้เดี๋ยวลูก ชอบดอกไม้นะหนูไม่ใช่ผู้หญิงแต่หนูชอบดอกไม้แสดงว่าหนูเหมือนแม่ ใช่ไหม ป๊า
ไม่มี
ดพี่น้องงามหลาย
มีแต่น้ำผึ้งไม่มี
สวยเกินจะบรรยายนะคะ
ทุกอย่างไม่มี
โอ้ยดูค่ะเพื่อนๆดอกอะไรจะ ขนาดนั้น คล้ายๆดอกคูณนะคะดอกคูณบ้านเราตอนหน้าแล้งนะคะ แต่ที่นี่จะไม่มีใบเลยนะคะมีแต่ดอก โอ้ยโพดโพบักโมบักแตง มีแต่ดอกล้วนๆนะคะ เนี่ยดอก โอ้ยโหดโพครับพี่น้องเอ้ย ดอกอันนี้ก็งามค่ะโอ้พระเจ้า ลูกชายได้มุมกินขนมแบบว่าเลยนะคะ หอมไหมลูกดอกทิวลิปหอมไหม
อ๋อเข้ามา
หอม ระวังผึ้งด้วยนะ ระวังน้องผึ้งจะ นี่โรแมนติกจังเลย ลูกชายเอามือไปแตะเกสรแล้วก็มาชิมนะคะ เขาบอกว่า หวานไหมลูก หวานอยู่ โอ้ย ก็ทำไปเนาะลูกเอ้ยเปื้อหวานอยู่พะนะ โอ้ยสะออนดอกไม้
ฮูนี่ฮูนี่
มีอะไรนะลูก
มีหูนี่
สวยไหมลูกดอกทิวลิปบานนะคะ ดอกทิวลิปแสนงามบานสะพรั่งเลยค่ะนะ โอ้ยสะอ่อนค่ะจะแม่นงาม ปานว่าดอกไม้พลาสติกกับบ่ปานเนาะโอ้งามหลาย นี่คือกลีบดอกซากุระหล่นนะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งลูกหุบหุบแล้วก็โยนขึ้นแบบ โปรยดอกไม้ตอนลมมาน่ะลูก เออ นั่นแหละ เอาโปรยขึ้นเลย สวยงาม เอาไปโยนอีกลูกไปโยนอีก อันนี้คือกลีบดอกซากุระที่โดนลมนะคะ เขาจะโปรยลงพื้นแบบโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ป๊าดลูกชาย ดูลูกชายเขาทำอะไร โอ้ สวยงามมากๆเลยลูกคุณน่ะ ป๊าด เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ ลูกชายสะออน ดอกไม้นะคะ ดอกหญ้า เกิดตามท้องสนาม สวนสาธารณะนะคะ นี่เกิดเองค่ะ สวยงามจริงๆ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง คืองามคักแท้ ชอบไหมลูกชอบดอกไม้ไหม ชอบอยู่
ดูชัดๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน สวยงามอะไรเช่นนี้ ป๊าดพี่น้อง เกินจะบรรยายนะคะ ความสวยงาม ของดอกหญ้า ป๊าดพี่น้อง
ขนาดสองข้างทางก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ ดอกฟันสิงโตงามๆแหมพี่น้องคุณนะ หิมะตกในเดือนเมษานะคะ อยู่มา10 ปีไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้นะคะ เดือน เมษาหิมะตกบนภูเขาค่ะ ลมแห้งแห้งค่ะพี่น้องหนาวหนาว
อันนี้มีทิวลิปสีม่วงด้วยนะคะเนี่ย อุ๊ยเพิ่งเคยเห็นทิวลิปสีม่วงนะคะ ลมแห้งแห้งค่ะพี่น้องแต่ว่า โรแมนติกไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ
อันนี้มันมีโอ้ยมันน้ำไหลออกมาตรงนี้
ดูดอกไม้บ้านคุณยายนะคะ เขาปลูกนี่ดอกไม้สดๆเลยนะคะเนี่ย จะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย ป๊าดดอกไม้เนี่ยพี่น้อง สารพัดดอกไม้ทยอยเบ่งบานกันเต็มเลยค่ะ
ไว้มาพบกับแม่พิมพ์ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดังตั้งใจ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ สวัสดีและขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ